สวัสดีค่ะ วันนี้มีข่าวมาบอกนะคะ รัฐมนตรีนะคะ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ คุณนฤมลนะคะ ท่าน ได้มีมตินะคะ อนุมัตินะ คาดว่านะคะ จะช่วยเหลือชาวนานะคะ ไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 10 ไร่นะคะ คิดว่าจะได้เงินภายในปีนี้นะ จะอนุมัติให้ภายในปีนี้นะคะ ก็รอฟังกันดูอีกทีนึงนะคะว่าจะได้จริงไหม แต่ว่าท่านก็ออกมาแล้วว่าทางคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติกันแล้วนะคะ ลองดูนะคะว่าได้จริงไหมนะคะ ก็เห็นบอกว่าจะ เขาเรียกว่าอะไรนะ 10 วันทำการนะคะ จะพยายามอนุมัติ ภายใน 10 วันทำการเนี่ย ไม่เกิน 10 วันทำการเนี่ยค่ะ รอดูนะคะว่าเราจะได้กันจริงไหมภายในปีนี้นะคะ รอดูนะ ไม่รู้จะจริงหรือไม่จริงก็รอดูนะคะ ขอบคุณค่ะ